กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้ เจ็บลิ้นเป็นร้อนในนะฮะไม่รู้จะพูดเสียงชัดมากแค่ไหนนะนะครับผมก็วันนี้นะครับจะพาทุกๆท่านนะครับมาดูเจ้าตัว X Series ครับทุกๆท่านนี่ นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร หัวใจมันสปอร์ตอยู่แล้วเพราะ X Series เขาแต่งมาสไตล์สปอร์ตแต่ว่า ขามันอยากลุยครับผมก็เลยให้นามเขาว่าสปอร์ตสายลุย <laughs> นะครับผมก็คันนี้เป็นสี่ประตู นะครับราคา เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สองสีนะครับมีให้เลือกนะครับคุณผู้ชมก็จะมีสีขาวกับสีขาวมุกนะครับเป็นสีขาวมุกกับสีดำ นะครับถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่มไปอีก เจ็ดพัน ก็จะเป็น เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับก็สำหรับคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้านะ ได้ไปเปลี่ยนแม็กนะครับเป็นแม็กแบบพวกออฟโรดอะแต่ว่าสวยมากเลยครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยเพราะว่าตัวรถมันเป็นสีดำแล้วแม็กเนี่ยแม็กลายนี้สวยจริงๆสำหรับออฟโรดนะขอบสิบแปดเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ย นะครับดูแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วว่าดุ ดุมาก เพราะว่าตัวรถก็เป็นสีดำแม็กก็เป็นสีดำ นะครับก็สำหรับตัว X Series นะครับทุกๆท่านตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดแล้วของเขา นะครับซึ่งจะเป็นเกียร์ออโต้ นะครับแล้วก็ X Series เนี่ยคือเขาจะมาสุดเลยเนี่ยสุดที่เป็นเกรด Z นะครับเกรด Z ฉะนั้น อ่าพวกอุปกรณ์ต่างๆภายในไม่ว่าจะเป็นจอไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเดียวกับเกรด Z นะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดูด้วยว่า ภายนอกภายในเขามีอะไรประมาณไหนยังไงเนาะก็สำหรับอันดับแรกเลยภายนอกนะครับสิ่งที่เราได้มาก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะมีกระจังหน้านะครับสีดำเงาโลโก้ Isuzu สีแดงแล้วก็มีสติกเกอร์คาดอยู่ข้างบนนะครับสติกเกอร์ถามว่าเด่นชัดเหมือนตัวเตี้ยไหมไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้จะเป็นแบบว่า สไตล์แบบกลืนๆบางๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะดูแบบว่าไม่ได้เด่นชูมาเลยขนาดนั้นนะ มีสเกิร์ตมาให้ด้านล่าง นะครับมีสเกิร์ตมาให้ด้านล่างแล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมาให้อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับทุกๆท่านนะสเกิร์ตด้านล่างก็มีชายล่างเนี่ย ตัดเป็นสีบรอนซ์มาให้แบบนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปอ่าดูข้างๆกันเลยครับทุกๆท่าน นี่ครับเป็นไงฮะดุไหม ผมว่ามันแบบ มันดูมันดูดุสวยมากอะยังกับรถถังเลย <laughs> รถถัง นะครับผมก็คันนี้เนี่ยดูนะใส่เป็นแม็กผมอะไม่แน่ใจว่าลายเขาเรียกว่าอะไรนะแต่แม็กอะ คือมันเป็นก้านลักษณะแบบนี้แล้วแม็กมันมีมิติครับ มีการแบบว่าเนี่ย ปัดก้านเงาอะไรพวกนี้นะ นี่แบบนี้นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด และที่สำคัญครับ คันนี้ใส่เป็นยางแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คล้ายๆเหมือนพวกยางออฟโรดอ่ะ ยาง ยางที่มีดอกแบบว่าสามารถลุยได้นะ แต่คันนี้มันก็ไม่ใช่ สี่คูณสี่ นะ คือจะไปลุยขนาดนั้นก็ลุยไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าด้วยความสวยงามไง ความดุโหด อาจจะเป็นสไตล์การชอบของลูกค้าอย่างเงี้ยครับผม ก็ยางที่ใส่นะครับ ทุกท่านจะเป็นยางนี่ สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด อันนี้เป็นยางขอบ สิบแปด นะ เขาเรียกว่าอะไรยางไอ้นี่พวกนี้ไหม all terrain อะไรเงี้ย เออ ใช่ใช่ all terrain เนี่ย เอ ที เอ ที เจ็ดสิบ นะครับ all terrain นะครับ ก็คือมันเป็นยางกึ่งลุยนะครับ มันจะมี เอช ที กับ เอ ที นะ ถ้า High Terrain นี่คือเน้นถนนดำเป็นหลักนะครับ นะ ถ้า High Terrain ก็คือยางเดิมๆโรงงานนะครับ บั้งมันจะไม่ไม่เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิด All Terrain นี่มันก็คือจะแบบว่า อ่า ลุยได้อะไรได้มากกว่านะครับ ก็คันนี้นะครับ ไม่ได้มีการยก ไม่ได้มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือแค่เปลี่ยนแม็กจับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็น็อตเนี่ย ก็ใช้เป็นน็อตเดิมนะครับ เห็นไหม มันก็เป็นสีชุบโครเมียมตัดกับพวกก้านมันสวยดีนะครับสำหรับคันนี้เนาะ อ่า ล้อยี่ห้ออะไรอะหน่วยรบพิเศษหรือเปล่าเนี่ย ซิล ไม่ใช่ <laughs> ตัว Z ไหมไม่ใช่ เอ้ย Z Z ซิล C Z E A L ซิล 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 นะฮะ <laughs> นะครับผมก็สำหรับด้านข้างนะครับผมก็จะมีโลโก้ X Series มาให้แล้วก็ดูครับ ด้วยความดุโหดนะฮะ ใส่นี่ จานรองมือเปิดครับ เป็นสีดำนะ อุปกรณ์ตกแต่งจะออกโทนดำๆทั้งหมดเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็มีโลโก้ D-Max สีแดงนะครับผม แล้วก็ทุกท่านถามว่าทำไมกันศาสตร์ที่เซลล์ต้นใส่ไปนะฮะ ไม่มีโลโก้ Isuzu ใช่ของ Isuzu หรือเปล่า นี่ครับมันเป็นโลโก้อยู่ด้านในเห็นไหม นี่มันไม่ได้เป็นพิมพ์สีขาวมาด้านบนนะครับ แต่มันเป็นโลโก้ที่อยู่ด้านในอย่างเงี้ย อ่า นะครับ ของ Isuzu แน่นอนครับ ทุกๆท่านนะ บันไดข้างนะครับสำหรับตัวนี้เป็นบันไดแท้จากโรงงาน ลองมาเหยียบได้ครับ โอ้โห รับน้ำหนักได้อย่างดีแล้ว ผมบอกเลย แล้วแบบบันไดนี่ขึ้นแบบตัวรถโยกอะ ไม่ใช่บันไดโยกอะ เพราะบันไดแข็งแรงไง นะ นี่เห็นไหม ดูดูดูนะฮะ ดูความอย่างหนึ่งนะ สีแดง เราใส่อันนี้ให้ลูกค้าเป็นตัวหนังสือแดง roll bar แดง โอ้โห ดูนะฮะ คันนี้ เป็นไง ดำตัดแดงแล้วมาเจอล้ออย่างนี้ นะ ผมบอกเลย ใครอยากเอาไปแต่งอยากเปลี่ยนแม็ก แต่ถ้าท่านเปลี่ยนแม็กอะครับ เอ้ย เปลี่ยนแม็กเนี่ย แล้วท่านจะใช้ยางเดิมก็ได้นะ แต่ว่าความโหดเวลาที่เรามองจากด้านข้างอะมันจะอาจจะลดน้อยลงไปนิดนึง เพราะว่ายางอะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถดูแบบดูสวยดูโหดนะครับ ยางมันก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะ อันนี้ผมบอกไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นยางแบบเดิมโรงงานมันอาจจะแบบไม่ดูดุเท่านี้ก็ได้นะ ก็สำหรับ X Series <coughs> นะครับก็จะมีโล sport bar นะครับมี sport bar มาให้ นะครับมีในส่วนของนี่ครับ สเกิร์ตด้านหลังนี่ชายล่าง นะครับชายล่างตัวนี้ก็มีมาเนาะ ไฟท้ายครับเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ฝาท้ายจะมีสติกเกอร์ที่เป็นกระโทนสีเดียวอ่ะเป็นสีบรอนซ์ตัดขอบทอง เฉดเดียวกับด้านหน้า นะครับแบบนี้นะครับบันไดเป็นเหยียบสอง step นะครับเหยียบตรงนี้ทีนึงตรงนี้แล้วก็ข้ามไปจะทำให้ขึ้นสะดวกง่ายขึ้นแล้วก็แน่นอนครับอย่างกระจกไล่ฝ้าของ X Series ตัวนี้ครับมีมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับไฟเบรกดวงที่สามก็ทำอา sport bar เว้าหลบนะครับเพื่อให้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สำหรับตัวเจ้าภายในของ X Series ตัวนี้นะครับเมื่อเราเปิดมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่านี่ครับ วัสดุเป็นหุ้มหนังนะครับ มีการเดินด้ายสีแดงนะครับ ตัวข้อปุ่มเปิดนะครับในส่วนของกระจกไฟฟ้า กระจกพับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ปรับมองข้างไฟฟ้าเนี่ยตัวครอบของเขาเนี่ย จะเป็นสีดำเป็น no black นะครับเป็นสีดำเป็น no black นะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว นะครับนี่เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนะครับนี่ที่เห็นรกๆอยู่ข้างในอันนี้ รถกำลังตกแต่งอยู่พอดีผมขอเขามาถ่ายก่อนนะครับเดี๋ยวกำลังจะตกแต่งให้ลูกค้าเพิ่มเนาะ นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนัง หุ้มหนังนะครับหุ้มหนังเดิมด้ายสีแดงนี่มี cruise control อยู่ด้านขวา option ที่มีมาให้นะ cruise control มีมาให้นะครับ ควบคุมวิทยุอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกๆท่านจะมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ในเกียร์ออโต้แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับเกียร์ Z อย่างเงี้ยก็จะไม่มีนะครับอันนี้ก็จะมีมาให้ ไฟหน้าปรับระดับการหักเหแสงได้นะครับมีระบบเปิดปิดการทำงานของระบบป้องกันการลื่นไถลออโต้ล้อฟรีมีมาให้ นะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อมาอยู่ในเกรดตัว Z ครับหน้าจอเขาจะแสดงผลอยู่แค่เจ็ดนิ้วแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Z หรือ แซด พี เอ้ยเป็นตัว แซด พี หรือ M นะฮะมันจะเป็นเก้านิ้วแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าเป็นตัว X Series นะมันมาสุดแค่ตัวนี้นะครับ X Series เนี่ยจะมาสุดแค่ตัวนี้แล้วจะไม่มีสเปคของ X Series ที่สูงกว่านี้นะครับ อ่าด้านบนก็นะครับเป็นวัสดุแบบนี้นะครับเป็นเป็นหนังนะครับเดินด้ายสีแดง แล้วก็หัวคันเกียร์นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครอบคันเกียร์อะไรพวกนี้ฐานเป็น piano black นะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยทุกทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเบรก เอ บี เอส นะครับ นะครับสัญญาณการขโมยอะไรพวกนี้มีมาให้หมดนะครับสำหรับรุ่นนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปอื่นๆนะครับเวลาจะดูสัญญาณขโมยว่ามีไม่มีดูจากกระจกตรงนี้ก็ได้ นะครับอ่าสำหรับของ Isuzu นะสำหรับรุ่นอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะมีอ่าอาจจะไม่มีบอกงี้หรือเปล่าหรือมีบอกเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับ Isuzu ให้ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับทุกท่าน แล้วก็ด้านหลังครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ เราจะเห็นได้ว่า แผงประตูของด้านหลังก็จะเป็นแบบเดียวกับด้านหน้า นะครับ แผงประตูด้านหลังเนี่ยจะเป็นการตกแต่งแบบเดียวกับด้านหน้านะครับ ความพิเศษของตัว Z นะครับ คือเราจะได้แอร์แถวหลังมานะครับ ได้แอร์แถวหลังมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง เกรดที่ สี่ ประตูเราจะได้แอร์แถวหลังนะเราต้องซื้อเกรด Z เท่านั้น จะเป็นตัวไหนก็ได้ครับ เป็น Highlander ก็ได้ เป็นตัวเตี้ยก็ได้ แต่ขอให้เป็นเกรด Z ครับ ท่านจะได้แอร์แถวหลังนะครับ เบาะแถวหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็หุ้มหนังเดินด้ายสีแดงให้เหมือนกัน เนี่ยครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พวกระบบความปลอดภัยอ่ะช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ช่วยลงทางลาดชันนะครับ เบรก เอ บี เอส อ่ากระจายแรงเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกถุงลมนิรภัยมีมาให้นะครับ นี่อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวรถด้านนอกกันอีกรอบหนึ่งนี่ครับสำหรับใครที่อยากแปลกแหวกแนวนะครับ เบื่อลายแม็กเดิมๆ ที่เราใส่กันบ่อยๆ ที อี สามเจ็ด เวล อะไรต่างๆ นี่อีกหนึ่งทางเลือกครับ สวยดี สวยไหมเนี่ยฮะ ดูพอดูด้านนี้แม็กมันมีมิติมากเลยนะฮะทุกท่านดู อย่างที่บอกไปมันมีตัดขอบเล่นพวกนี้เยอะครับ อ่า ประมาณนี้แหละ โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ชอบดูรีวิวของเซลต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม